มาครับเพื่อนๆเข้าใหม่กันมาอีกแล้วนะฮะใครที่ต้องการรถครอบครัวอยู่ผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนเพราะว่าผ่อนไม่ถึง 10,000 บาทย้ำว่าเป็นรถครอบครัวนะฮะคันนี้คือ Toyota Fortuner รุ่น TRD Sportivo ด้วยเพื่อนๆและที่สำคัญผ่อนไม่ถึง 10,000 บาทเดี๋ยวรายละเอียดคุยกันท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมรถรอบคันกันก่อนนะฮะด้านหน้าผมบอกเลยว่าเดิมหลังเดิมซ้ายเดิมขวาเดิมคันนี้คุณผู้ชมจะได้รถเดิมๆเลยนะครับสียังเป็นสีเดิมโรงงานยังไม่มีการเคลียร์สีเลยนะฮะสำหรับคันนี้เดี๋ยวพาไปชมภายในกันบ้างนะครับผม นอกจากภายนอกจะเดิมสีเดิมโรงงานแล้วนะฮะเพื่อนๆภายในก็ยังสีเดิมโรงงานด้วยนะฮะเบาะหนังเพื่อนๆยังไม่มีแตกไม่มียับไม่มีย่นเจ้าของเดิมรักษาดีมากๆนะครับและรุ่น TRD เนี่ยผมบอกเลยว่าพวกหัวเกียร์พวกพวงมาลัยพวกชุด control ต่างๆเนี่ยเราจะได้ลายไม้พิเศษแล้วเพื่อนๆดูนะฮะยังเงาวับยังเหมือนของใหม่อยู่เลยเหมือนเพื่อนๆได้ซื้อรถใหม่เลยครับคันนี้ลดไปเป็นล้านเลยนะฮะเพราะว่ารถใหม่ราคา1.5 ล้านประมาณ1.5 ล้าน 1.6 ล้านแต่คันนี้ได้ไปในราคา 500,000 กว่าบาทนะฮะและผ่อนไม่ถึง 10,000 บาทเพื่อนๆดู control ครับ control ไม่มีย่นไม่มีแตกนะครับไม่ขึ้นลายต่างๆไม่ได้กรอบเลยนะฮะรักษาดีมากๆพวงมาลัยนะฮะเพื่อนๆได้พวงมาลัย multifunction มีระบบ cruise control ให้เป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อนๆมีกล้องมองหลังนะครับเครื่องเสียงโอ้โหยังแจ๋วยังเจ๋งอยู่เลยนะครับแอร์เย็นฉ่ำแอร์เป็นแอร์ auto ด้วยนะครับเพื่อนๆและที่สำคัญตรงนี้ผมชอบมากๆนะครับมีระบบควบคุม กันไถลเวลารถเสียการทรงตัวด้วยนะครับสำหรับคันนี้และที่สำคัญนะครับรถคันนี้ระบบไฟฟ้าทั้งคันมีระบบกันขโมยด้วยเพื่อนๆแล้วก็มีการปรับระดับโคมไฟได้ด้วยนะฮะมีปุ่มปรับระดับโคมไฟมีการเพิ่มแสงหรี่แสงที่หน้าจอเรือนไมล์ได้ด้วยเวลาเราแสบตาเนี่ยโอ้โหขับรถทางไกลสะดวกสบายเลยครับเดี๋ยวพาไปชมภายในด้านหลังกันบ้างนะครับบอกเลยว่ากว้างมากคุ้มจริงๆนะครับสำหรับรถ7ที่นั่งคันนี้นี่ครับภายในเบาะก็พับเรียบได้นะครับถ้าเราอยากจะพับเรียบก็พับได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันด้วยนะฮะ นี่ครับด้านท้ายกว้างมากผมบอกเลยว่าน็อตยังไม่มีการแกะทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านท้ายด้านข้างนะครับเดิมทั้งคันจริงๆสีภายนอกก็ยังไม่มีการเคลียร์ออกมานะครับฝากระโปรงก็ไม่มีเคยปลดอะไรเลยเพื่อนๆโคตรคุ้มมากคันนี้ได้สเกิร์ตรอบคันไปเลยนะฮะเพื่อนๆสเกิร์ตอันเนี้ยต้องบอกเพื่อนๆตรงๆจริงๆสเกิร์ตอย่างเดียวที่เราทำสีอย่างอื่นยังเดิมๆโรงงานเลยมาชมรถจริงทดลองขับกันได้นะครับและที่สำคัญเดี๋ยวมาคุยโปรโมชั่นกันนะฮะเพื่อนๆโปรโมชั่นคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าของแถมจัดเต็มมากๆนะครับไม่ต้องจ่ายอะไรเลยเพื่อนๆถือตังมา5 บาทก็พอถ้าประวัติเพื่อนๆดีนะครับสามารถจัดล้นได้นะฮะเราแถมประกันนะครับแถมทะเบียนแถมพรบค่าโอนค่าจัดอะไรต่างๆเราให้ทุกคนหมดเลยนะครับเอาไปเลยครับคันนี้ผ่อนไม่ถึง 10,000 บาทใครสนใจทักมาเลยครับเพื่อนๆ